ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเด้อกับงัวใหม่จากพลอยใสฟาร์มครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องนี่ก็หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกนะครับเนาะ งัวทองหรืองัวสาวตัวหนาๆนะครับพี่น้องครับพี่งัวสาวสองตัวหนึ่งโอ้ย่างแดงเลยครับพี่น้องครับนี่ เอาหนาๆตันๆผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอา พลอยใสฟาร์มพิกัดอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามด้วยพี่น้องครับ อ่ะนี่แหละเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับ อ่าทางน้องจอยกันครับผมสวัสดีครับจอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้มีแม่ลูกงัวทองมีบ่
มีค่ะ แม่ทองมีสองตัวค่ะ มีหัวโลนกับมีเขา
โอ้งัวทองกับมีเนาะฝากเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ
ครับ
ไลน์กะเบอร์นี้ละค่ะ ไอ เฟซบุ๊กพลอยใสฟาร์มค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเอาไม้เบิ้งที่ละโตที่ละชุดด้วยครับพี่น้องอ่าคู่แรกเอาคู่นี้เลยเนาะ
ค่ะ เอาเป็นแม่ลูกค่ะ แม่หัวโลน
อ่ะ แม่หัวโล้นนะครับลูกอ่ะเขาท่านได้เกิดดอกพี่น้องครับเป็นลูกโตแม่นะอ่าอันนี้ลูกจักเดือนแล้วลูกพ่อใดครับ
ลูกประมาณสองเดือนค่ะ เป็นลูกกัปตันพารวยค่ะ
ลูกกัปตันพารวยได้พี่น้องครับสองเดือนเป็นงัวลูกใดของแม่นี่ครับ
เป็นงัวลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกได้พี่น้องครับ
แม่สดๆเลย
กัปตันพารวยแม่สูงเท่าไหร่
น่าจะประมาณร้อยสี่สิบบวก
ใส่ร้อยสี่สิบได้นะครับพี่น้องที่สิบบวกๆนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่งัวสดๆอยู่นะครับกัปตันพารวย กับเออนี่นะครับเดี๋ยวที่ถามราคาให้ได้พี่น้องครับ กัปตันพารวยเอา คู่นี้นี่จอยเปิดที่เท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะสองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับได้คู่หัวโล้นนี่แหละครับลูกตัวแม่แม่ทับไปนี่
บอค่ะ ท้องว่างค่ะ
อ่ะแม่ท้องว่างนะครับพี่น้องเอาเบิ้งมุมนี้ก่อนอ่ะอยากเบิ้งสีชัดๆให้เบิ้งมุมนี้นะครับนี่สีจริงๆนะครับพี่น้องครับสีสวยเลยล่ะครับผม งัวสดดีนะครับ หูสันบามัน อ่ะงัวสองหมื่นกว่าได้หัวโล้นนะครับ นี่คุณชูจะพาไปเบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ด้านซ้าย อ่ะบ่ปานบ่ด่างหรอกครับพี่น้องครับ นี่เลย นะครับสวยๆอ่ะ ต่อรองได้อีกส่งพี่ข้อแสครับจอยครับตัวนี้
กะภายในเขตอีสานค่ะ
ภายในเขตอีสานตอนนี้บ่มีเด้อครับพี่น้องเบิ้งเล็บนะครับอ่าเบิ้งแผ่นหลัง อ่ะนี่ ครับเนาะ อยากได้ก็มาเอาเอา นี่นะครับเบอร์แรกเบอร์สองก็ตัวใดครับใจ
เอาเป็นแม่ท้องค่ะ
เอาแม่ท้องแดงๆนี่เนาะ
ท้อง ค่ะหกเจ็ดเดือน
เออ นี่นะครับเบอร์สองกับอยู่ข้างๆนี่เป็นโลนธรรมชาตินะครับ
อันนี้เป็นหัวโลนธรรมชาติ
ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนครับ
ท้องประมาณหกเจ็ดเดือนค่ะ
อ่ะประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับเด้อ
เลือดร้อย
ท้องกับพ่อใด
ท้องกับเลือดร้อยค่ะ
เลือดร้อยนะครับส้นสูงเท่าไหร่ครับนี่
น่าจะประมาณประมาณร้อยสี่สิบได้ค่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบมาเบิ้งทายยางพี่น้องเออใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเด้อ เออ นี่ อ่ะนี่เบิ้งเอาร้อยสี่สิบตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นหกห้าร้อยเป็นงวดทองแรกเนาะ
เป็นน่าจะท้องสองพี่
โอ้น่าจะท้องสองติเป็นโลนธรรมชาติ
แม่ค่ะบ่บ่ท้องแรกกับท้องสองค่ะ
เนาะนี่
แต่ว่าน่าจะท้องสองแหละ
น่าจะท้องสองนะครับตัวเต็มดีดีพี่น้องเอา
ค่ะ มาถ้าท้องแรกนี่นมนมมันต้องมาแล้ว
เบิ้ง นี่เด้อครับพี่น้องครับเป็นโลนธรรมชาติแล้วก็จะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายยางจังเบิ้งอีกเด้อพี่น้องครับ เบิ้งแผ่นหลังเปๆ สามหมื่นหกห้าร้อยต่อเอา นะครับสีบ่ปานบ่ดังดอกครับผม เอาเบื้องหน้าตรงครับนี่ นี่เด้อที่เบื้องทางขวานะครับพี่น้องบัดนี้ เออนี่เด้ออ่ะ นี่นะครับ อ่ะดูด้านขวา อ่ะ นี่ อ่ะเบื้องมุมนี่นะครับเอาตัวใหญ่ดีอยู่ดีพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวที่สามกันครับ อ่ะพี่น้องครับกะสิพามาเบื้องเบอร์สามนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้ก็เป็นงัวทองคือกันนะครับเด้อ งัวทองตัวนี้ทองพอไหนครับจอย
เป็นท้องล็อกกี้ค่ะสองเดือนกว่าค่ะ
ทองล็อกกี้สองเดือนกว่าอันนี้เป็นงัวบดนะครับพี่น้อง ล็อกกี้สองเดือนกว่านะครับเนาะ อ่าส้นสูงกับสี่ร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้
ค่ะร้อยสี่สิบกว่า
ร้อยสี่สิบกว่านะครับเนาะนี่ผู้ใดอยากได้หัวโลนใส่กันกับมาเบิ่งเอาตัวนี้ใส่กัน อ่าลูกที่ไหนครับ
เป็นลูกแรกค่ะสาวลูกแรก
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับงัวทองแรกเอาเบิ่งมุมนี่ชัดๆตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งมุมนี่ก่อนนะครับเนาะยันเห็นบ่ชัดเห็นสัดส่วนบ่ชัดก็จังกลับมาเบิ่งตัวนี้พอจังหน่อยผมสิไล่ให้เบิ่งทายยางอีกนะครับเนาะอ่ะเบิ่งทางหน้าเบิ่งมุมสูงครับพี่น้องครับบัดนี้แดงเข้มนะครับตัวนี้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะจอย
ค่ะทองล็อกกี้
เออ นี่ทองกับล็อกกี้นะครับพี่น้อง เออให้บดเอาเดินไปลูก นี่นะครับให้เบิ่งทาอ่าก้าวขาทกขาบ่ทกบ่ถอนตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องเด้อ
นมนมเพิ่นกะสิมีติ่งน้อยหนึ่งค่ะ
อ่ามองตีกะสิ
นิดเดียว
มีแต่ว่านมติงนั่นแหละพี่น้องครับแต่ว่านมติงเนี่ยบ่ถือว่าเป็นตำหนิดอกนะเนาะพี่น้องเอ้า ผู้ใดตีก็บ่ต้องเอาครับผมนี่แต่ว่าแดงงามดีครับโพดพอเอาตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย แล้วก็งัวย่างสดเลยนะครับเนาะ นี่ย่างสดเลย มาเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละแข้งขาขอขาดำๆอ่ะเบื้องด้านขวาชัดๆเบื้องให้เห็นทุกทุกทุกมุมครับพี่น้องหูสั้นๆนะครับ นี่เด้อ อันนี้เบอร์สามนะครับเนาะ อ่ะ นี่ อ่ะดูให้เห็นหลายๆมุมใส่กันนะครับเนาะ เออ อ่ะ เบอร์สามเดี๋ยวต่อไปสิพาไปเบิ้งเบอร์สี่ที่เป็นงัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปไว้ให้เพิ่นเอางัวพ่อพันธุ์มาจัดให้เบิ้งอีกข้าวนะครับพี่น้องครับ ไปดูพ่อพันธุ์กันครับ อ่าพี่น้องครับบัดนี้กะสิอ่าพาเข้าสู่โหมดงัวพ่อพันธุ์แล้วก็งัวสาวนะครับอันนี้เบอร์สี่นะพี่น้องอันนี้เบอร์สี่นี่แข็งๆตันๆนี่ลูกพ่อใดจักเดือนละครับ
เป็นลูกฮุตตันค่ะได้ประมาณเก้าเดือนค่ะ
ลูกฮุตตันประมาณเก้าเดือนย่างตันเด้อพี่น้องครับนี่ส้นสูงเท่าไรเลยจอย
ประมาณน่าจะ
ร้อยสาม
ร้อยสามค่ะ
เออจะฟังมาเบิ้งบนชูลูกเออร้อยสามได้นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าเด้อครับพี่น้อง อ่ะเบิ้งหน้านะครับเนาะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับ ร้อยสามสิบได้เด้อครับเด้อย่างตันนะครับ นี่ท้ายบักนาวตัดนะครับเนาะ อ่ะผู้ใดหาใส่ตันๆอยู่กับตัวนี้แหละครับเดี๋ยวได้พี่น้อง อ่ะค่อยดูราคาเนาะเอาหางง่ายๆนี่แหละครับผม เออด้านขวากับบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะอย่าเฝ้ายางมาหาบุญสู้เดี๋ยวเดี๋ยวได้พี่น้องผมหามุมไทยก่อน เออนี่ยืนดีๆป่ะนี่เดี๋ยวที่ถามราคาให้ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อครับเด้อต่อรองเอานะครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยตำนี้นี่บ่มีอย่างเนาะ
บอค่ะ
อ่ะตำนี้บ่มีนะครับอ่ะเบิ้งมุมสูงน้ำ
รอรอเชื่องเชื่องหัวเชื่องดี
หูเชื่องเชื่องนะครับ นี่เบื้องหน้าเบื้องแผ่นหลัง นอกตั้งๆนี่แหละครับผมเอา เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องครับนี่ เล็บไม่มีปัญหานะครับ นี่เบิ่งเอานะครับไข่สองนะครับเนาะ เออ นี่ ได้กะมาเอานะครับพี่น้องครับเอาอันนี้เบอร์ซีนะครับเด้อ ตัวต่อไปจอยจอตัวไหนครับ
เอาพอพันธุ์กันค่ะ
โอ้ เอาพอพันตัวนี้สีอ่าย่างแก้มเลยครับพี่น้องครับตัวนี้อ่างๆลึกๆขึ้นกันนะครับเนาะอันนี้ที่มันยืนทั้งสี่คือร่องข้างหน้ามันเป็นร่องทื่อๆเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าตัวนี้ลูกพ่อใดจักเดือนแล้วครับ
เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะประมาณปีหนึ่งค่ะ
ลูกช็อกโกแลตประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบห้าค่ะบวกลบ
หาได้เนาะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับ สองหมื่นห้านะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อหูสันๆหูบดนะครับเนาะ นี่นะครับ หันหน้าทั้งคุณลูกเดี๋ยวเบิ่งเงี้ยเบิ่งบุญสู้ นี่เออนี่นะครับเอาเบิ่งชัดๆใส่ประมาณร้อยสามสิบห้าเราจะพาไปเบิ่งรายละเอียดกันนะครับเนาะดูหน้าตรง นะครับเออ เบื้องหน้าตรงนะครับ นี่เด้อ หูสันโบดทุกส่วนนะครับเนาะ นี่เบื้องแผ่นหลังเบื้องมุมสูงครับอันนี้ นี่ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับราคานี่นะครับเนาะ นี่เบื้องเล็บเบื้องแข้งขาเด้อสิพาเบื้องนะครับ เอาหางเบื้องไปทุกส่วนครับพี่น้องครับ นี่นะครับไข่สอง อ่ะเอาเดินไปลูก เดี๋ยวสิไว้เบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะไปนะครับเดี๋ยวสิไว้ให้นะครับนี่เบื้องข้างทางขวาเอาไปอีกลูกเออ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะ อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่เบื้องอีกข้างขวานะครับ อ่ะตัวใหญ่ๆถึกๆเลยนะพี่น้องครับผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ ตำหนิไม่มีดูแผ่นหลังนะครับ อ่ะอันนี้เบอร์ห้าได้พี่น้องเด้อ อยากได้ก็มาเอานะครับ นี่เบอร์ที่ห้า เออนี่ อ่ะเบิ่งชัดๆเบอร์หกไอ้จอยเจ้าตัวไหนฮะ
เบอร์หกก็เป็นสาวน้อยค่ะ
อ่ะสาวน้อยเบอร์หกนี่แหละครับสาวน้อยตัวบักใหญ่เด้อครับแล้วก็สีแดงย่างคักเลยแหละแดงแจ่มเลยแหละครับ ตัวนี้นี่ลูกพ่อใดครับผม
ตัวนี้เป็นลูก เดี๋ยวนะคะ
เออให้ไอ้เปิ้นเบิ้ง
ของลูกอเมริกาค่ะ
ลูกอเมริกาน้องจักเดือนล่ะครับ
ได้ประมาณสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะพี่น้อง
สิบเอ็ดเดือนกว่าๆประมาณนี้ค่ะ
สูงนี่ร้อยสามสิบห้าได้เลยเนาะบวกบวกพุ่นละพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับพี่น้องสองหมื่นสามพันห้าร้อยเราจะพาเบิ่งใกล้ๆกันนะครับเขาเห็นให้เรียบร้อยแล้วสีย่างแจ่มนะครับเนาะ ตัวนี้เออสีย่างแจ่ม สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ อ่ะเบิ่งหลายๆมุมใส่กันนะครับ เออนี่เบิ่งอ่าทั้งถ่ายนะครับเนาะ นี่แหละครับผม อ่ะ อยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับเบื้องแผ่นหลัง นะครับการเดินการยางขาบ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นอวยอ่าเบื้องทางขวาให้จะเข้ากันนะครับพี่น้องมาเบื้องตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวจังไปเบื้องทางขวาของน้องตัวนี้กี้ เออนี่นะครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเนาะ อ่ะ เออนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องด้านขวานะครับ ด้านขวานี่บ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้อง นี่บ่ปานบ่ด่าง ยางงามเลยแหละครับผม อ่ะ ตำหนิไม่มี ตัว ต่อไปนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าพี่น้องครับต่อไปผมจะพาเบิ่งงัวงามคู่นะครับพี่น้องเด้ออ่ะคู่นี่แหละครับพี่น้องหนังหนาๆหรือผู้ใดมักอ่าแดงๆใหม่ๆนะครับนอกจากตัวนั้นนะครับอ่าตัวนี้นี่ลูกพ่อได้ครับจอยตัวนี้
เป็นลูกวิโก้ค่ะ
ลูกวิโก้ตัวนี้ย่างหนาย่างลึกได้อพี่น้องครับหนังย่างย่นเลยล่ะน้องจักเดือนแล้ว
ได้หาเดือนกว่าค่ะ
หาเดือนกลัวได้อพี่น้องครับหาเดือนกลัวนะครับเนาะหลังย่างแตกนะครับเอา
แม่แม่เพิ่นเป็นงัวเอฟเลยเด้อค่ะสองสองตัวนี้
โอ้เป็นว่า F เอฟ หนึ่งมันบ่
ค่ะแต่ว่าแม่ค่ะ แต่ว่าไอ้พวก ชาวบ้านเพิ่นกะบ่บ่บ่มีโลโก้บ่มีแบรนด์จังซี่ไหมค่ะเพิ่นก็เลยบ่ได้ตีต่อ
อืม ครับผม
ค่ะ
อ่ะให้แม่เป็นงัวเอฟแล้วภาษาพี่น้อง
แม่นค่ะเป็นพ่อยกครูมา
อ่ะนี่นะครับเด้อเอาตัวนี่นี่จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นห้าหาร้อยเด้อครับพี่น้องผู้ใดเอาไปเลี้ยงเพื่ออนาคตนะครับพี่น้องครับเอาไปเป็นแม่บอกนี่บ่มีผิดหวังครับผมนี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางนะครับบักใหญ่ผู้ใดอยากยกคู่นี่มีพิเศษให้นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งกันเอาที่ละโตไปก่อนนะครับเป็นงัวโบด นะครับเนาะนี่เอาหางใหญ่ๆ หลังเปๆนะครับผู้ใดมักหนาๆกะตัวนี้แหละ บ่มีปานบ่มีด่างอย่างนะครับแต่ละตัวพี่น้องครับเบิ่งข้างเดียวแล้วๆเลย ผู้ใดหางัวสาวแบบนี้อยู่นะครับคู่นี้บ่ควรพลาดได้แหละครับเอาเบิ่งมุมให้คู่กันไปก่อนนะครับ นี่ นี่จากได้มาเบิ่งเอาเตรียมตัวเล่าตัวนี่ดียังคักเลยล่ะครับเอาวันนี้ตัวแดงเข้มนี่ลูกพอใดจักเดือนละ
เป็นลูกวีโก้คือกันค่ะพี่
ลูกพอเดียวกันเด้อพี่น้อง
แมนค่ะ อายุตัวเนี้ยจะหกเดือน
หกเดือน
ค่ะ
ส่วนสูงแต่ละตัวนี่เท่าไหร่
กับประมาณร้อยยี่สิบห้า
อ่ะประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ละตัวพี่น้องครับนี่แดงบดสุดโตเด้อครับพี่น้องครับมักสีใหม่ๆนะครับก็เอาตัวนี้นะครับเออรักพี่เสียดายน้องก็ยกหมดเลยนะครับเนาะนี่แหละเลือกเอาเดี๋ยวที่พาถามราคาตัวอ่าแดงเข้มให้นะครับเนาะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้สองหมื่นห้าพันห้าร้อยคือกันค่ะ
สองหมื่นห้าห้าร้อยคือกัน
ค่ะแต่แต่ประทายกคูกะโทรมาเลยค่ะ เดี๋ยวลดพิเศษให้
อ่ะค่ะ ถ่ายยกคูคือรถพิเศษให้เลยได้พี่น้อง
ค่ะเราเราก็ต้องเบิ่งระยะทางอะค่ะว่า
ครับ
สิส่งฟรีได้บ่
เออนี่นะครับ
ค่ะถ้าส่งพอส่งฟรีให้ได้หนูก็ส่งให้เลยค่ะ
อ่ะนี่เอาผู้ใดอยากจะยกคูมีรถพิเศษให้ลองโทรมาเบิ้งครับพี่น้องครับโทรมาดูนะครับเนาะงวดบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับทั้งสองตัวนี้
บ่ค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
รับประกันตำหนิอ่ะเบื้องหน้าเทียบกันบัดนี้พี่น้องเบื้องในหลายมุมใส่กันนะครับนี่คู่นี้ดูนานๆนะครับนี่เบื้องหนังข้อแต่ละตัวนะครับเออนี่เลือกเอาผู้ใดมักอ่ะแบบนี้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับเอากะมื้อนี้จอยกันน่าจะมีให้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออนี่นะครับเด้อก็ได้แบบใดก็เลือกเอาพี่น้องครับกะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ